Guys, we are back with a new video of an entire G M M T V actors interview. This just dropped yesterday. When I saw it on my timeline, I was so happy because they uploaded straight away with subtitles. And yeah, it's from Pra- PRAEW Magazine, and it's all of our favorite couples, and they're doing a big interview. I am so excited. It's twenty-three minutes. So let's watch this together. From what I saw from the thumbnail, they all look amazing. And Our Skyy is starting next week. I'm so happy. Also, today is my birthday, so birthday treat for me. And yeah, let's go, guys. Make sure to subscribe, give this video a like. If you want early access to my G M M T V show, you can have it on my Patreon. Link is down below. When I start watching Our Skyy, you can get early access. And if you want early access to my YouTube videos, you can join my channel membership. And let's go.
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สครับ
ผมข้าวตังนะครับ
สวัสดีครับ จุงนะครับ ดังนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเจมีไนน์ครับ
ผมโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
Oh, PondPhuwin!
สวัสดีครับ จิมมี่นะครับ
Oh, they look so good!
สวัสดีครับ
Guys, you know I'm in my Force Book era right now. Huh! Wow, look at them. Beautiful, beautiful.
บุ๊คครับผม
ตอนนี้เราสองคนก็มาถ่ายนิตยสารแพรวของเดือนเมษายน
Okay, I need
รุ่นพี่รุ่นน้อง
to see those photos.
ทั้งสิบสองคน
อ๋อสิบสอง
รวมเราด้วย
อ๋อรวมเราด้วย
บอกเลยว่าวันนี้นะครับสนุกสนานเฮฮา มีทั้งพี่ปะเบี้ยวตังอ่าดังจุง
ครับผม
Not him saying Dunk Jung. <laughs> It's JoongDunk. <laughs> Is it reversing all? And he says Gemini fourth. Phuwin clearly has not watched the series. <laughs> I don't even know who looks better in this interview. They all look so damn good. Look at Pon.
โค้ชพี่จิมมี่พี่ซีแล้วก็
พวกเรา
พวกเราใช่ มีครบทุกคนมีพี่ฟอร์พี่บุ๊กด้วย
Oh, you almost forgot them.
รู้สึกแบบว่าสนุกนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเราก็จะถ่ายแค่สองคนไง
สนุกมากครับ บรรยากาศวุ่นวายมาก เพราะว่ารวมตัวหกคนเอ้ยหกคู่
เพราะเราก็แบบถ่ายแบบซีรีส์กันตลอด
ใช่ครับ
เพิ่งมาได้เจอกันวันนี้ก็ happy ครับ
ใช่
เมื่อเช้านี้ก็คือแบบเราก็เล่นเล่นฟีฟ่านะผมเล่นบอลกันรอรอแต่งหน้าแล้วผมก็เฮฮาดี
เฮ้ยมาถึงปุ๊บของใครไม่รู้นะ
ของใครไม่รู้ก็เปิดแล้วเปิดไว้เลยคนเขาคงให้แหละขออนุญาตด้วยนะครับผม
ใครใครเป็นเจ้าของก็อย่าด่าดังๆเลยนะครับผมเอ็นดูเด็กเขา
ไม่ไม่ได้เล่นแค่ผมไงปอนภูวินก็เล่น
Well, yeah, of course. If there's PondPhuwin somewhere, Jung and Dunk are not far.
ไม่ไม่มึงนี่เย็นแล้วเพื่อน
อ๋อนี่เย็นแล้วเหรอ
เย็นแล้ว
อ่ะเราเราเป็นคู่เราเราเรามาถ่ายช่วง
อ๋อ we came later.
แล้วก็จะเจอน้องๆพี่ๆที่ถ่ายเสร็จไปก็ตื่นเต้นครับ
เหรอตื่นเต้นเหรอ ก็วันนี้วันนี้ที่ช่วงตั้งแต่เรามาเราได้เจอกับ PondPhuwin แล้วก็จุงดัง แล้วก็ ForceBook ครับ
ครับ
ก็
Yeah.
ครับผม
รู้สึกว่าเป็นมวลรวมที่อบอุ่นดี เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็จะมีเสน่ห์ของตัวเองครับ ซึ่งพอมาถึงตาเราถ่ายเนี่ยเราก็แอบกดดันกันนิดนึงว่า
ครับ
เอ๊ะ เราจะนำเสน่ห์ของเราออกมาถ่ายทอดให้ทุกคนเห็นได้บ้างไหม
อ่าครับผม
รู้สึกดีใจครับที่ได้ที่ได้มาถ่ายกับ PRAEW อีกรอบหนึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยไปถ่ายที่ตึกแกรมมี่ ใช่
Is it just me? Oh, but I saw those photos. I watched the interview for those photos. Is it just me that thinks that Fourth and Gemini are slowly starting to really resemble each other? <laughs> Like, it's so funny. There was a photo, I mean, there was an Instagram story of Force, and in one angle, it looked like Phuwin. But Phuwin looks like Gemini, but Gemini now is starting to look like Fourth. So do they actually just all look like each other at this point? <laughs>
และทีนี้ที่ครั้งนี้ได้มาถ่ายที่สตูดิโอสตูดิโอเลยก็รู้สึกอลังการยิ่งใหญ่มาก
อะไร ชอบชุดไหม
ใช่แล้วก็ชอบชุดด้วยครับ
ชอบนะ สีขาว ดำ
Yeah, I like it.
พี่พี่ทีมงานมากรักเลยครับ
ชอบมาก
เอาจริงๆปกมีสิบสองคนมีเจมินาย
ใช่นี่ก็มีเจมีไนน์ไงทำไมต้องการอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคปกมันมีสิบสองคนมีเจมินายแล้วก็
แล้วก็มีพี่ดัง
อ่ามีเจมินายมีพี่ดังมีมีพี่จุง
พี่ส้มโอ
Oh my god, Gemini does not know.
มีใครก็ได้แต่อย่ามีโฟนนะครับออกไป
โอ้ยเจ็บไม่หายแล้ว
Not him.
บ้าน
You're the one that didn't remember who was in this photo shoot.
มีใครก็ได้แต่อย่ามีโฟนนะครับออกไป
โอ้ยเจ็บไม่หายแล้วกลับบ้านแล้ว
Pick the name and gossip that person? <laughs> Oh, what a great game.
ไม่รู้จักได้กูด้วย
What a great game.
คนที่ผมได้ก็คือ โอ้โห
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้
โอ้โห
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้เดี๋ยว
เฮ้ย
No way.
ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย
<laughs>
อ่า
อ่า พี่เฟิร์ส
เนี่ยใน
Can't believe he got Jung.
ในที่ ที่ส่งมามันมี สิบสอง คน
โอ้โห
สิบสองคนแบบถ้าแบบถ้าถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะมันต่ำกว่า
Right. <laughs>
สิบเปอร์เซ็นต์ในแบบ chance ที่เราจะ catch your name you know
เออเออ
คือแบบมัน โอกาสน้อยมากนะ
To catch your name, you know?
ผม
เป็นไปได้ไงอ่ะอ่ะแล้วไหนไหนไหนเมาส์เมาส์
เห็นไหม อ่ะ เมาเหรอ
เออเมาส์
ให้ให้น้องดังออกดีกว่า
<laughs> Gossip, let's go.
ให้น้องดังออกดีกว่า
โอเคได้
โอเคน้องดันก็ออกไปที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะช่วงนี้แล้วกันสำหรับช่วงนี้นะผมรู้สึกว่าเขาติดบ้านเป็นพิเศษ ผมต้องใช้พละกำลังแล้วก็เอ่มมันสมองทุกส่วนของผมนะครับในการที่จะลากเขาออกจากบ้าน จริงปะล่ะ
อ่ะมีเหตุผลมีเหตุผล
จริงไหมล่ะจริงไหมล่ะ
มีเหตุผลไงว่าทำไมถึงติดบ้าน
ก็คือ
ช่วงนี้แบบอ่ะปีสี่เทอมสองแล้ว
What is that reason?
อ่าปี
แล้วแบบ
Oh,
สอง
อีกนิดนึงคือแบบเออเราก็ต้อง plan แบบโปรเจกต์จบอะไรเงี้ยว่าจะทำอะไรกับเพื่อนเราก็ต้อง
อ๋อ
always แบบคุยกับเพื่อนว่าแบบเออเนี่ยแบบส่วนนี้แบ่งใครทำอะไรอย่างงี้แล้วงานนู่นงานนี่แบ่งกันไปมาจนแบบจนแบบขี้เกียจทำแล้วตอนเนี้ย
อ่าโอ้ยแต่ผม ไม่จริงอ่ะก็คืออ่ะถูกไหมอ่าถูกไหม
<laughs> ไม่จริงอะไรจริง
มาเรียนเมื่อไหร่มาเรียนดิ มันจริงไหม
มันจริงที่ว่าเขาอะตอนนี้กำลังทำโปรเจกต์จบใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่าคือยังไงเขาก็มีต้องมีเวลาว่างบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่แบบเขาแบบอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมอะก็เลยถามเขาตลอดคือแบบผมจะเกรงใจเขามากอะถามจะผมกูกูเกรงใจมึงไหมเกรงใจมึงไหม
อ่าใช่ใช่ ก็ก็พอได้อะพอได้
เออไม่พอได้กูเกรงใจมึงเว้ย
เนี่ยเวลาว่างอะไรเวลาว่างก็นี่ไงเวลาว่าง
ก็คือ คือเวลาไม่ คือเวลาว่างคือผมจะทักไปหาเขาว่าเอ้ยดังส่งตารางมาให้หน่อยได้ไหมอ่าวันไหนอ่ะเออรู้นะช่วงเนี้ยทำโปรเจกต์จบอะแต่แบบขอเวลาว่างหน่อยได้ไหมแบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเป็นคนนัดตลอดอ่ะจริงไหม
อืม อ่าจริงจริงเพราะผมผมแบบให้ให้เขานัดดีกว่าเพราะเขาแบบเออเขาแบบมี
จริงไหม
plan เยอะแล้วเขาช่วงนี้เขาว่างใช่ก็เลยแบบผมแบบต้องมาโฟกัสเรื่องเรื่องเรียนช่วงนี้นิดนึง
อ่า ใช่ คือ ตอบเป็นดารามากเลยนะ
มีนี่มีมีอยู่แล้ว
ก็ ก็มีให้บ้างครับผมถึงแม้ว่าจะบางช่วงก็จะน้อยๆใจว่าแบบโอ้โหไม่มีเวลาว่างให้กันเลยแบบชวนไปห้ารอบประมาณนี้ก็ก็จะอารมณ์แบบ สี่รอบก็จะติดละอย่างเช่นเดือนที่ผ่านมาก็คือถามไปประมาณสักสามสี่รอบมั้งได้เจอกันประมาณหนึ่งรอบไม่ก็สองรอบ
ถ้าจบก็คือว่างแล้ว
ก็จบกูว่างใช่ไหม
โหชัวร์ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะคุณไม่คุณจบผมเปิดเทอม
เออจริงจริงคุณเฟิร์สนะครับผมอ่าคุณเฟิร์สนะผมผมรู้สึกว่า
bad timing.
เขาเป็นคนตลกเหรอ
จะเป็นคนตลกอ่ามันแบบมีมีมวลความความขำครับผมเขาอาจจะแบบยังไม่ได้เล่นมุกหรือเขาแค่พูดเฉยๆผมก็แบบรู้สึกว่าแบบตลกแล้วอ่ะคือเขาก็เป็นคนที่แบบแชร์อะไรกับผมแบบหลายอย่างนะคือเราก็เรียน
อ่า
เต้นด้วยกันนะเรา
Oh, dance class with First and
เรียน คลาสเต้นด้วยกันแล้วเขาก็ชอบหันมามองแบบเฮ้ยดังแบบเฮ้ยท่านี้ยากเฮ้ยทำทำได้
Chung.
เออ
ไหมอะไรก็จะมีจุงไปเต้นอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยปล่อยปล่อยจุงเต้นไปคนเดียว
เออ ไม่คือในคลาสเต้นน่ะมันจะมีเด็กหน้าหน้าห้องกับหลังห้อง
เออ
ดังกับพี่เฟิร์สจะเป็นเด็ก
Oh.
เอ้ยใจเย็นไม่ไม่ไม่ใช่แค่ดังกับพี่เฟิร์ส
หลังห้องเอ อ เออ มันมีมันมีเอาจริงมันมีหลายคน
เอาจริงว่าทุกคนน่ะทุกคนอ่ะหลังห้องแต่หน้าหน้าห้องอ่ะมีมีอ่ะมีมีมีพี่มาร์คอ่ะมีพี่มาร์ค
ไม่ มีมักอ่ามีมักจิอ่ามีใครอีกมีหมอจิมเออ
อ่ะมี สองคน
อ่ะสมมติเต้นไม่ได้ใช่ไหม
เออ
เราต้องหาพวกแล้วเราจะแบบเต้นคนเดียวไม่ได้คนเดียวไม่ได้นึกออกไหมเราก็ต้องหาพวกเฮ้ยดัง มึงไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม
เขาก็เล่นเกมด้วยแหละจริงๆเขาเล่นเกมจริงๆก็อยากจะชวนเขาเล่นเกมบ้างแต่ว่าพอดีเขาแบบช่วงนี้เขางานยุ่งไง
เออ ใครงานอ่ะน่ะเห็นไหมยังมีเวลาชวนเขาเล่นเกมเออ
งานยุ่ง ไม่
อ่ะแต่เวลาให้ผมใช่ไหมโอ้ยติดงานติดเรียนติดเพื่อนนู่นนี่นั่น
บอกว่าอยากจะชวนเขาเล่นเกมบ้าง
อ่ะ อ๋อ อ่า
แบบในในบางโอกาสที่แบบอาจจะอยู่อยู่บ้านแบบอยู่แล้วแล้วแบบอาจจะมีเวลาว่างสักแบบชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย ทำไมแบบเป็นคนเฮฮามากเลยครับผมอยากรู้ว่าแบบพี่แบบทำได้ไงอ่ะแค่มองพี่แล้วผมก็แบบเราหัวเราะไปด้วยกันแล้วอ่ะอันนี้อยากรู้จริงๆเพราะมันไม่มันไม่ได้มีแบบทุกคนนะที่แบบจะมองหน้าแล้วแบบเฮ้ยคนนี้แบบตลกชัวร์เออขำเลยเออเออ
เชื่อไหมพอพอพี่เฟิร์สได้ยินคำถามนี้พี่เฟิร์สจะ reaction ยังไงรู้ป่ะพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สจะ reaction ยังไงรู้ป่ะอ่ะฮะ
อ๋อ
เออเออก็ก็อย่างงี้เออ
อะ ดังเหรอไอ้ดังเหรอ
ไอไอดังอ๋อเออไอไอดังไอดังถามเออ
ไอ้ดังอ๋อดัง
Oh my god, I can hear him say that.
อ๋อทำไมถึงเฮฮาอ่ะเดี๋ยวเขาจะทวนคำถามก่อนหนึ่งรอบอ่าเดี๋ยวถ้าถ้าไม่เป็นจริงก็ตัดผมผมออกเลย
Hi, Donglo.
ถ้าได้ชื่อใครก็คือเมาส์คนนั้น
เมาคนนั้น
Oh, they should have moved on to first straight away so we see the reaction.
มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะจับได้ใครและใครจะเป็นคนโดนเมาส์
คนที่คุ้นเคยอ่ะใครใคร
เมาส์ตัวเอง
โอ้ <laughs> เมาตัวเอง
เมาส์ตัวเองฮะ
อ่ะเมาตัวเองหนึ่งอ่ะไปเมาตัว
What?
ไม่ได้
เอง
ได้ปะเมาส์ตัวเองไม่ได้ด้วยโอ
ไม่ได้เหรอ้
ยไม่เป็นไรฮะ
อ้าวมา
คนมันจะดวงดีขนาดไหนจับได้ชื่อตัวเอง
อ้าว มา
มาเอาใหม่เอาใหม่เอา
You can't
เอา
ใหม่
gossip about yourself.
ใหม่เอาใหม่
ปรากฏจับได้ชื่อตัวเองอีกรอบ
อย่าเลย
อ่ะคนนี้แล้วกัน
เดี๋ยววันนี้เราไม่ได้กลับบ้าน
ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่แน่นอน
หนึ่งสอง
เอ๊ะ จริงจังไหมเนี่ยผมผมไม่ได้ตั้งใจจับนะครับถ้าได้ชื่อตัวเองทำไงพี่
เป็นไรอ่ะ
งงเลย นะ
Is this his name again? What?
ชื่อมายาวๆก่อนชื่ออ่ะชื่อใครอ่ะ
ชื่ออะไรยาวๆด้วยครับชื่อใครมีชื่อใครยาวๆบ้างเนี่ย
Gemini?
ใครอ่ะอย่าบอกนะ เฮ้ย
เฮ้ย มองพี่เข้าตังนะครับเข้าตังโอ้นี่จัง
Khaotung!
เอาดีๆนะ
อ่า
อ่ามีเสียงแรบเข้ามาด้วย
นี่นะฮะ
ไม่ดีก็ได้นะ
เออนี่เขาเป็นโอ้นี่จังคาวาอิเลยนะเราต้องเมาเขาดีๆใช่
เฮ้ย
Kawaii.
อ่ะ
Oh my god, look at how they wrote kawaii. <laughs>
มาเขามีอะไรให้เมาบ้าง
ให้เมาให้เมาพี่เข้าตังใช่ไหมครับก็ย้อนกลับไปก่อนเลยนะฮะที่ได้เจอพี่เข้าตังครั้งแรกๆสมัยที่อยู่
Oh, they met at Safe House?
Safe House นะพี่เขาจะเป็นคนนาเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนน่ารักนะครับผมมีฉายาว่าสล็อตนะครับตั้งโดยคุณนีโอนะครับ
Last night I watched ForceBook Safe House Moments. <laughs>
แล้วก็ผมก็เห็นด้วยครับพี่เขาเป็นคนที่อ่าเป็นคนน่ารักเป็นคนเงียบๆอะไรอย่างนี้อ่าแต่
Oh, Neo.
อืม
อย่าให้เขาหัวเราะนะครับเพราะเวลาเขาหัวเราะก็ตลกอยู่ฮะ ใช่
อืม ยิ้มอ่อนทำอะไรก็ค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ
ใช่ ตัวเขาก็เป็นค่อยๆไปช้าๆครับ
อืม
แล้วก็เพิ่งไปญี่ปุ่นด้วยกันมานะครับก็ได้ละลายพฤติกรรมหลายอย่างเลยฮะวันนี้จังไอเซน ครับผม จำชื่อตัวเอง
อ่ะโอ้
He's good.
มีกำลังด้วย
โอ้
รู้เลย ใคร
Did he get did he get pawn?
เรานัดกันมาเหรอ
มา
เราเป็นคอนเทนต์เหรอ
มาตัวเองเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลองลองใส่
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาออกก่อนเอา
Did he get
ลอง
ออกก่อนเอา
himself?
ขอขอขอไม่ลองใส่
ใหม่นะ
Wait, what?
เข้าไปอีกรอบผมอยากรู้ว่ามัน จะเป็นเพราะว่า Destiny หรือเป็นเพราะอะไรบ้างมา
Tell us we got.
อ่ะคุณหยิบคุณหยิบไม่ต้องมองด้วยอ่ะ
อ่ะอ่ะ
จริง
อะไรอ่ะ
จริงจังไหมเนี่ย
เป็นไรอ่ะ เราสองคนเนี่ยเป็นไรอ่ะ
No way!
จริงจังไหมเนี่ยผมขออีกรอบผมขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งผมรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่แล้วผม
This is insane. Did he get himself again or did he get pawned?
ขออีกรอบหนึ่งพูด มา
พวกพี่แกล้งผมปะในนี้มีแต่ชื่อเราสองคนปะ
อ่ะพูดนะพูดนะหยิบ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 ดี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 หยิบดีดีอันนี้ไม่ใช่
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ
อ่ารู้เลยใครคนเนี้ย
Oh, of course.
อุ้ย คุณพี่ฟอสนะครับผมอ่าคนนี้เขาจะเป็นคนที่สายลุย
สายลุยฮะ
จะพบปะได้ในฟิตเนสทุกเกือบทุกวัน
เกือบทุกวันครับผมเป็นคน
คือมี
อ่านี่จางเป็นคน friendly ฮะ
เป็นคน friendly ใช่
Khaotung.
เป็นคน friendly
Oh! Oh! He heard his name. He said, "You talking about me?"
อ่านี่จางเป็นคน friendly ฮะ
เป็นคน friendly ใช่
เป็นคน friendly เป็นคน friendly กับทุกคนครับ
เป็น ใช่แต่เป็นคนที่พบปะได้ที่ฟิตเนสตลอดเวลา คือมีช่วงหนึ่งที่เอ่อไปฟิตเนสด้วยกันบ่อย
Do they all work out at the same spot?
ก็จะได้แบบออกกำลังกายด้วยกันเนี่ยเห็นไหมไหนโชว์กล้ามดิโชว์กล้ามดิ
เฮ้ยโชว์มาดิโชว์มาดิโชว์มาดิ
นี่ สู้เขาไม่ได้ดินิดเดียว
เบ่งกัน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 เฮ้ย
เนี่ยเราก็จับไปดิเอามือจับไปเอ
เออ เอ
อ
กล้ามกล้ามกล้าม
อพี่ว่าเป็นคนบ้าฟิตเนสจะอยู่ฟิตเนสตลอดเวลาครับผม
ใช่เป็นคน friendly ฮะเป็นคนที่แบบว่ามีอารมณ์ขันตลอดเวลา
อืม
energy ด้านบวกเสมอ
ใช่ครับ
ไม่มอง ได้ใครเอ่ย
อ่าจุง
อุ้ย
June.
จริงปะเนี่ยไม่ได้มันใกล้ตัวเกิน
มันพรหมลิขิตเหรอ
Why is this like why? I think they're manifesting each other. Like they spend so much time together that the vibration is there and it's just making them choose their own name.
ผมลิขิตเออจุงน้องจุงไง
พรหมลิขิต
Destiny.
เมาอะไรจุงดิ
ผมกับจุงอ่ะเออใน ไอ จี มันจะมี close friend ใช่ไหม
อ่า
เออจุงก็แบบว่ามี close friend เป็นผมเลย
Oh, their close friend. You're telling me that we you have a close friend story and we can't see it? I wonder what they post on there. I can't, I completely forgot that they have close friend story. That makes sense because I feel like most celebrities would have close friend stories, right? But then we're missing out. We don't know what they're posting there.
เงี้ย
อืม
แล้วเหมือนจุงอ่ะเขาเขาน้อยใจเขาน้อยใจดังเหมือนโทรไปก็ไม่รับไลน์ก็ไม่ตอบพอมาตอบก็ตอบนิดเดียวตอบนิดนิดหน่อยๆอย่างเงี้ยแต่เขาไปโพสต์ใน
อืม อืม
close friend ไงผมเห็นว่าเอ้ยเออมันมันมันงอนกันอะไรเงี้ยตื่นเช้ามาเขาก็ไปเจอกันประมาณนั้นประมาณนั้นเพราะมันลงอยู่ประมาณสี่ห้าอันอ่ะ
อืม อืม อ่า
บ่นบอกว่าเนี่ยไลน์ไปก็ไม่ตอบโทรศัพท์ไปก็ไม่ตอบละพอตอบก็ตอบนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม คุ้นคุ้นไหม
อ่ะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เลย
<laughs> เอางี้ละกันบุ๊กเนี่ยล่าสุดเขาบอกผมว่าเนี่ยฟอสกลัวรู้สึกว่ากลัวโตแล้ว ช่วงเนี้ยกูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นผมก็แบบ อืมโตแล้วเหรอวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบ
I feel that is exactly how I feel because I told you when I've been watching a lot of your content and I didn't realize how Book is so mature and wise and like he's very smart and he has like really deep conversation. Like he's completely the opposite of the roles he plays, which is like so crazy.
เขาผมในสายตาผมผมยังรู้สึกว่า
โตแล้วโตแล้วโตขึ้นโตขึ้น
เออผมผมยังรู้สึกว่าเออเขาก็
He's still a boy. He's older than you.
ยังเหมือนแบบเป็นเด็กในสายตาผมอยู่แค่นั้นแค่นั้นประมาณนั้นน่ารักน่ารัก เอาเมาเมาได้
เอาเมานิดนึงนิดนึงแล้วกัน
อ่านิดนึงแวะแวะแวะ
คือฟอสอะเป็นคนชอบฟิตเนสถูกป่ะเออแล้วเขาก็แบบว่า
อ่า
ชอบมาพูดกับผมบอกว่าเอ้ยเนี่ยไม่เคยหลุดเลยนะกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นแต่ว่าล่าสุดไปกอง
อ่า อ่า
กินขนมหวานจ้าแล้วบอกตัวเองไม่หลุดหลุดหลุดแล้วหลุดแล้วประมาณนั้นประมาณนั้นเอาเล็กๆเล็กๆอืม
อ่า ก็เล่นมาหกสิบวันอ่ะ ไปกองแบบหลุดวันหนึ่งก็คงไม่เป็นไรอะ
น้องปอนได้ชื่อใครไปครับ
กู เพราะกูนั่งแต่งหน้าอยู่
เหรอ
เออ
Oh, you heard it? Did you hear their conversation because he was having the makeup?
อ๋อพูดว่าอะไร
ใช่ โอนี่จัง
โอ้นี่จัง
<laughs>
รู้สึกเหมือนกำลังจะได้ชื่อตัวเองเลยอะ
ผมไม่ใช่โฟร์
อ๋อโฟร์อ๋อ
Oh.
เต็ม
ผมอะ
ถ้ามีโฟร์แล้วก็ต้องเป็น
Point?
ปอน
ปอน ปอนก่อนดีกว่าเพราะว่าปอนเนี่ยเราเพิ่งไปแฟนมีตกับน้องมาน่าจะมีเรื่องเมาเยอะ
อ่า ครับก็ปอนเนี่ยเป็นบุคคลที่ลืมคีย์การ์ด
Pon got khaotung, khaotung got Pong.
ไว้ในห้องบ่อย สามครั้งได้
สามครั้งในหนึ่งรอบติดก็คือหมายถึงว่าแบบลืมไหมหนึ่งเรียกพี่พนักงานเข้ามาเปิดห้องให้พี่พนักงานเดินลงไป
ครับ
แจ็คผมลืมอีกแล้ว
ผมลืมอีกแล้ว
Wait, what?
ครั้งได้เป็นบุคคล
Pon always. Oh, key card.
ที่ลืมคีย์การ์ดไว้ในห้องบ่อย
Okay. <laughs>
สามครั้งได้
สามครั้งในหนึ่งรอบติดก็คือหมายถึงว่าแบบลืมไหมหนึ่งเรียกพี่พนักงานเข้ามาเปิดห้องให้พี่พนักงานเดินลงไป
ครับ
แจ็คผมลืมอีกแล้ว
ผมลืมอีกแล้ว เป็นทริปที่น้องไปญี่ปุ่นครั้งแรก
ใช
แล้วก็น้องชอบพูดภาษา
่
Oh, he does.
ญี่ปุ่นมาก
ใช่
ทุกครั้งที่เวลาคุยพูดคุย
Pon is in his baby girl era.
กับเราหรือว่าทีมงานที่เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยน้องก็จะพยายามสื่อสารในภาษาญี่ปุ่นครับซึ่ง
ใช่ คำพูดติดปากของน้องนะมีอะไรบ้าง
โอนี่จ้ะสมุยเนะคาวาอิเนะ
คัดกุย
วากาตะเออคาคาโคอิโอนี่จังคาโคอิเออเท่เท่อันนี้พี่เท่มากอะไรอย่างงี้กลับมานี่ก็ยังยังไม่หายยังก็ยังพูดอยู่ที่น่ารักนะ
วากาตาคัดกุย เออ ยังพูดอยู่ น่ารัก
Yeah, I
ใช่จริงๆปอน
น่ารัก
saw that.
เนี่ยเป็นเป็นสีสันของ
ขึ้นแทนขึ้นแท
ได้เหมือนกันนะ
<laughs> Pon does look like very
นต้องเป็นน้องน้อง น่ารัก อันดับ
อ่า
happy in Japan.
ต้นๆครับ
อ่าโอเค ใช่ครับนี่ก็ไม่ได้เรียกเผาเรียกเรียกชมเออ
เออเพราะว่าน้องเขามีเสน่ห์ในด้านที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อนคือ
อืมใช่ครับ
เราเห็นปอนอะภาพลักษณ์ภาพลักษณ์ปอนจะเป็นคนที่โหตัวใหญ่มากดูแข็งแกร่งดูแข็งกร้าวแต่ว่าพอเข้าจริงเราได้ไปทริปนี้กับปอนอะรู้สึกว่าปอนเป็น
อืม
Oh, he's baby girl,
คนที่น่า รักแล้วก็มี
มีความเป็น
yeah.
เสน่ห์
น้องน้อยเนาะเออมีความเป็นน้องน้อย
ใช่ ถึงถึงขนาดตัวเขาจะใหญ่และดูแข็งแกร่งอะแต่ว่านิ
Mm-mm.
<laughs>
สัยเขาคาวาอี้เนสมาก
เออเข้า yes อ่ะ
อ่าโฟร์ถ้าพูดถึงเรื่องความคาวาอี้เนี่ยโฟร์ก็ไม่ต่างกันครับเพราะว่าโฟร์นี่จริงๆเราได้เข้าบ้านไปด้วยกันตอน Safe House ซีซั่น
Oh.
อืม
ล่าสุดที่ผ่านมา
ใช่
ก็รู้สึกว่าโฟร์เป็นน้องที่น่าเอ็นดูแล้วก็น่ารักเป็นเด็กชอบกินผัก
เออใช่เป็นเด็กชอบกินผักแล้วก็ยิ้ม
Veggie boy.
พูดแล้วยิ้มแล้วก็
<laughs> That's his new
ใคร พูดอะไรก็จะ
ดีใจเนาะ
name, Veggie boy.
ยิ้มหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยเออมีความเป็นน้องน้อยมีความน่ารัก
เออต่อยหนุ่ม น้องน้องมีความแบบน่าเอ็นดูประมาณล้านเท่าครับ
อืมแล้วก็ตาน้องถ้าสังเกตดีๆตาน้องจะใสมากซึ่งเรารู้สึกว่าเออ
ใส หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วในวัยเด็กของเรา
<laughs> หันหน้ามาหาเพื่อน
ตามกล้ามไปแล้ว ไม่เพราะว่าเราเราเติบโตมาแล้วไงแต่ว่าน้องน้องเขายังอยู่ในช่วงวัยเด็กที่ผมรู้สึกว่า
ใช่
น้องเขาเป็นความสดใสของโลกใบนี้ น้องเขาเป็นความสดใสเป็นความน่ารักที่ไม่ว่าเราจะมองมองมากี่ครั้งอะเรารู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
วัยเด็กมันควรจะเป็นแบบนี้สิมันควรจะน่ารักสดใสอย่างนี้สิมันควรจะมีความสุขสนุกให้ได้แบบนี้
เออใช่ ใช่ ใช่ซึ่งเราก็เคยผ่านช่วงนั้นมาก่อนนะ
ใช่ครับ
อยากย้อนกลับไปเหมือนกัน
เพราะเพราะเพราะเราพอเราผ่านไปแล้วอะเราเหมือนเราลืมไปแล้วเราเห็นน้องเขาเราเออจริง ๆ ตอนเด็ก ถ้าฉันตาใสแบบนี้ฉันคงจะมีความสุขน่าดูเลย
เธอเคยตาใสค่ะ
เหรอคะ
เราเคยตาใสกันมาก่อนค่ะ
น้องน้องชอบนอนเร็ว
เออ
โฟร์อะโฟร์เป็นโฟร์เป็นเด็กเด็กที่นอนเร็วมาก
ใช่อนามัยมาก
คือตอนไปถ่ายรายการอย่างเงี้ยเรากว่าจะถ่ายเสร็จก็ห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมกว่าจะเลิกไลฟ์
ครับ
น้องก็บ่นนะ
เนี่ยพี่ทีผมมานอนอยู่บ้านผมนอนสามทุ่มเนี่ยกินผักก่อนนอนด้วยเนี่ยผมง่วง มากเลย
He goes to bed at three p m?
หนีไปนอนนะ
ใช่ครับ
น่ารัก
Oh, Pond's question.
ใครครับ ชื่อน่าจะไม่น่าไว้วางใจ
ขอเดา
ภูวิน
ไม่ใช่ภูวินไม่ใช่ภูวิน
ไอจุง
ทำไมพี่เฟิร์สถึงเฮฮาได้ขนาดนี้ทำได้ยังไง
ไอภูวินแน่เลยภูวิน
ไอโฟร์
ไอโฟนยังไม่ถ่าย
ไอเจมส์ไอเจมส์อ๋อเจมส์
ไอโฟนยังไม่ถ่ายเจมส์ก็ยังไม่ถ่าย
No, because it's together. No.
เหรอครับ
I mean, law. Pond law.
เหรอครับ
โอ้
อ่ะฮะเออเออ
ก็ก็ดังเหรอไอ้ดังเหรอ
ไอ้ดัง
ไอ้ดังอ๋อ
ไอ้ดังไอ้ดังถาม
ดังนี่ก็เป็นหนึ่งในน้องรักที่ติดชาร์ต
น้องรักเหมือนกัน ใช่ครับ ส่วนใหญ่น้อง
คลาสคลาสเรียนเต้นด้วยกัน
ใช่น้องรักผมจะดูไม่ยากครับแต่จะเป็นคนที่แบบเออกระเดิดเฮฮาครับแล้วก็น่าเอ็นดูทำไมพี่เดี๋ยวเป็นคนเฮฮาได้มากขนาดนี้ น้องลองใช้ชีวิตแบบไม่คิดอะไรแบบพี่ดูแล้วน้องจะเออกระเดิดเฮฮาได้
อ๋อทำไมถึงเฮฮาอ่ะเดี๋ยวเขาจะทวนคำถามก่อนหนึ่งรอบ
จริงๆจริงๆเราเขาเรียกอะไรเฟิร์สมันก็จะมีมุมเงียบๆของมันแหละแต่แต่พอออกมาข้างนอกแล้วก็ถ้าเจอคนเคมีที่มันคล้ายๆกันนะ
ใช่ อืมมันก็จะ
เออมันก็จะแบบ
ไป
รั่วด้วยกัน
ไป ไปรั่วเลย
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งดังก็น้องก็เป็นคนเคมีเข้ากันไงก็ก็เลยเวลาอยู่ด้วยกันมันก็เลยจะมีความจริงเหรอเฮ้ยไม่มั้งน้อง
หนึ่งในนั้นเออ เอออะไรประมาณนั้น
น้องชอบฉีดยาครับไปฟิตเนสโอ้โหพี่ยกได้ขนาดนี้เลยเหรอเก่งว่ะตัดภาพไม่ดังยกหนักกว่ากูอีก
เอ้าโอเคผมว่าผมเดินออกไปแล้ว อันนั้นก็เดี๋ยวผมเดินออกไปก่อนนะ
Why? Why are they all drawing their own names? That is so random.
เอาจริงๆเดินเดินออกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ซีเมาส์ผมแล้วผมก็จะเพราะว่าผมก็ต้องเมาส์ไปซีเหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้
No way! No way they got each other. How is that possible? The odds are really like, what?
มีเรื่องเมาน้อยมาก เพราะว่าเฮียแกแบบไม่ค่อยออกไปไหน เพราะว่าช่วงเนี้ยแกเรียนเยอะ
อ๋อ
แล้วเวลาเราโทรไปเนี่ย แก แกไม่ค่อยรับสายเพราะแกติดเรียนตลอด ผมอะชอบโทรโทรไปเวลาแกเรียนตลอดเลย แล้วแกก็บอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ เอาเฮียเมาส์ผมก่อน
วันวันนั้นจำได้ว่าเป็นวันที่เอ่อเราจะไปกินชาบูกันครับ เรานัดกันจะไปกินประมาณสักทุ่มหนึ่ง
เออทุ่มหนึ่งทุ่ม
ครับที่สถานที่แห่งหนึ่ง ผมไปถึงประมาณเอ่อหกโมงครึ่งไปเอาคิวก่อน วันศุกร์เย็นฝนตก ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือรถติดแน่นอนตีตอนประมาณทุ่มทุ่มครึ่งก็ยังมาไม่ถึง ไม่เป็นไรก็แล้วสุดท้ายสุดท้ายคือน้องอ่ะมาด้วยคือมามาด้วยกันที่สภาพแบบเปียกโชกน้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์ฝ่าฝนมาเพื่อมากินชาบูกัน
Not
โอ้โหสุดยอด
ชุ่มจนแบบถึงกางเกงในเลย
โชคดีที่ที่มีเสื้อติดติดอยู่ที่รถ
ไม่แล้วใครอีกเฮียฟอส
เออ
นั่งตาม
เหมือนกันเหมือนกัน
เปียก
เหมือนกัน
เอาเสื้อเฮียใส่
เหมือนกันเลย ก็คือทั้งซีแล้วก็เจ้าฟอนเนี่ยก็คือต้องไปจอดรถหาที่จอดรถข้างทางแล้วก็
นั่ง
นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาที่จริงอ่ะโทรบอกผมก็ได้ว่าวันอื่น
บอกเฮียบอกว่าเออเดี๋ยวไปแน่นอน
They're so dedicated.
มันมันว่างไม่ค่อยตรงกัน แล้วก็เลยช่วงช่วงนั้นทำงานเยอะด้วย
อ่าใช่
ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาไปกินแบบเวลาไปแบบ
อ่า
hang out อะไรอย่างเงี้ย
แล้วประเด็นผมอ่ะอยู่แถวอโศกเฮียฟอสอ่ะขับรถอยู่ไอ้ตรงตรงแยกอโศกพอดีบอกเฮียฟอสก็โทรมาหาผมว่าเฮ้ยสี่แม่งเทไม่ได้ว่ะครั้งนี้แบบคือเฮียต้องไปให้ได้ว่ะเฮียฟอสทำไงวะหาที่จอดตรงไหนก็ไม่รู้แล้วนั่งวินมาเลย
สภาพเหมือนกันเป๊ะ
Oh.
เออ
ผมว่าทั้งคู่
แคร์แคร์แล้วก็หิวครับ
ขากลับผมก็เลยต้องไปส่งน้องสองคน
โอ้ยแป๊บนึงยังไม่ได้เมาเฮียเลย ไม่วันนั้นผมไปว่ายน้ำกับแก คือเฮียแกก็ว่ายไม่ได้ดูอะไรแล้วไปโขกกับสไลเดอร์ ผมก็เลยแบบโอ้โห หัวมันโนมากผมจำ
โนเลยวันนั้นอะ
ก้อนลูกปิงปองอะ
สระว่ายน้ำที่ที่คอนโดซีอะยาวจริง แล้วก็มันจะมีไอ้สไลเดอร์แบบ
เออ
ลงมาแล้วคือเราไม่เห็นแล้วตรงตอนนั้นเราไปว่ายแบบมืดๆแล้ว
ใช่
Oh my god.
แล้วก็ตรงนั้นมันแคบแบบไอ้ช่วงไอ้ช่วงแบบมันเหมือนเป็นช่วงคอขวด
ช่วงอ่า
แล้วหัวเราก็เลยไปโป๊กกับ
โป๊กเข้า
สไลเดอร์ครับสุดยอด
ไม่เฮียเฮียแกโดนเสร็จปุ๊บแกแกว่ายต่อเลย
เอ้าทำไมพี่ให้จับแค่สองคนเองอะอ๋อ อันนี้ล็อกมงมันอะ
เฮ้ย
เมื่อวานเขาจับไปแล้ว
ผมได้ภูวิน
Oh,
ได้
เจมิ
his twin.
ไม่ออก
ยาวขนาดนี้เจมินายแน่
เอ้า
Khaotung?
พูด
Did he get Gemini?
ภูวินนี่มีคนเอาไปทำเป็นมีมอยู่หลายคนกับผมเนี่ย
Yeah.
ว่าเป็นฝาแฝดกัน
But like, guys, look at Force in certain angles. Force looks like Gemini. Like an older version of Gemini. Look at them. Same exact <laughs> people. <laughs> That is so true. Though Phuwin, I feel like it's the smiles that are different. That's it.
ตอนแรกผมก็งง ผมก็พูดภูวินเราหน้าเหมือนกันเหรอวะ แล้วภูวินก็แบบเออ กูก็งงอยู่เหมือนกัน แต่ดูดูไปดูมาก็เหมือนอยู่นะ แล้วเราก็แบบตอนนี้เราก็เลยแบบเราเป็นฝาแฝด
Actually, there was like an Instagram Reels that I got and literally thought it was Gemini. Like, I saw it, I was like, oh, it's Gemini. And then because it said hashtag Gemini, and all the comments were like, it's not Gemini, it's Phuwin. I was like, no freaking way. Like, there and no way, this is Gemini. And the comments were like, no, it's Phuwin. I was like, how? Sorcery. <laughs>
กันในความคิดของมันไปแล้ว ถูกต้องซึ่งจริงๆเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับเป็นเป็นกลุ่มอยู่แล้วคือภูวินก่อนหน้านี้เรียนอยู่ร่วมฤดีผมเรียนอยู่แฮโร่เป็นโรงเรียนอินเตอร์เหมือนกันได้รู้จักกันมาบ้างแล้วก่อนหน้านี้ครับก่อนที่จะมาเข้าวงการ
Oh, really?
แล้วก็ไปเที่ยวเที่ยวกันก็สนิทกันครับภูวินเล่นดนตรีครับภูวินเล่นกีตาร์ร้องเพลงใช่ผมก็เล่นกีตาร์ร้องเพลงกันเล่นดนตรีเหมือนกัน
Yeah. Phuwin loves music.
แล้วเราเคยไป
<clears throat>
เล่น wakeboard ด้วยกันครับอยู่จุฬาเหมือนกันด้วยเออเออเหมือนกันเยอะเหมือนกันนะใช่ใช่
He got Gemini.
อ่าชื่อใครวะไม่รู้จักไม่รู้จักโอเคเขาไม่เล่าจบล้อเล่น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 ผมว่าเขาก็ perfect อยู่แล้วนะแต่ว่าปัญหาของเขาเนี่ยก็คือการพักผ่อนอ่าช่วงนี้อาจจะทำงานเยอะเวลาพักผ่อนอาจจะน้อยอะไร เงี้ยไม่รู้
I can't imagine, like they must be
ตอนคืนทำอะไร
like they went from My School President to the entire t- um, concert to straight away they went to Our Skyy two, and then probably right after that they're going into twenty-five point like the G L. So like they must be so exhausted. Like they non-stop. Like it's just the timeline.
ไม่ยอมนอนไปถ่าย เอ็ม วี เพลงรักอ่าแล้วอยู่ในซีนยินดีเขาก็กอดอกแล้วเขาก็เหมือนพักสายตาอย่างเงี้ยครับอยู่ดีๆอ่ะน้ำลายเขาอ่ะไหลไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไหลเป็นทางไปอย่างเงี้ยผมผมตกใจผมตกใจแล้วผมขำว่าตอนนั้นแล้วแล้วพี่ทีมงานเขาก็แบบเจมส์เจมส์เจมส์ตื่นน้ำลายไหลแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เป็นการพักผ่อนของเขาแต่ว่าน่ารักดีครับน้ำลายน้ำลายไหลเหมือนเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนห้าสี่สามสอง
แล้วก็ไหลอีก โอ้ย
ครับก็
ถึงช่วงนี้น้องจะงานเยอะไม่ค่อยได้เจอกัน
ครับ แต่พี่ก็ยังอยากให้น้องไม่ลืมพี่นะพี่ยังอยากให้น้องนึกถึงช่วงเวลาแห่งความอบอุ่นที่มากเลยครับที่พวกพี่สองคนเนี่ยคอยดูแลน้อง
เออ ครับ
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
คอยประคบประหงมน้องเหมือนน้องในไส้
เออ
วันนี้ที่น้องไปไกลแล้วน้องอย่าลืมพวกพี่นะครับ พี่พูดเล่น
เกินไป
มีความ
ก็
เกินไป
สุขกับชีวิตมาก
เออใช่ครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จแบบนี้แบบยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็
ๆเออ แล้วก็ที่สำคัญนะอย่าสูญเสียความเป็นตัวเองไปเพราะว่าสภาพแวดล้อมรอบข้างเป็นในสิ่งที่ตัวเองเป็นมันดีที่สุดแล้ว
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ
โอ้ยน่ารัก
กลับมาเตะ
ไฟโตเด้ไฟโตโต
เฮ้ยตกตก
เอ้ยน่ารักเกินปุยมุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเขาพี่เฟิร์สกับพี่กระตังเนี่ยเขาชอบแกล้งผม
ครับ
เขาชอบแกล้งผม
เขาอุตส่าห์พูดกับคนดีๆเอาไว้แล้วคุณก็ไปเผาเขาอีก
เขาชอบประชดผมเขาบอกเนี่ยเดี๋ยวดังแล้วก็ลืมพี่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวงานเยอะแล้วก็ลืมพี่
คุณลืมผมแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้คุณก้าวร้าวกับผมแล้วผมแตะตัวคุณนิดหน่อยคุณรำคาญรำคาญออกไป
ผมสัมภาษณ์คนเดียวละโอเคครับผมนะครับ
ให้ดูสิเขาก้าวร้าวขนาดไหนเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยดูเป็นพี่มึงนะ
เป็นพี่เลยนะ
เนี่ยก้าวร้าวก้าวร้าวมากเดี๋ยวนี้แบบพูดอะไรไม่เคยฟังแตะตัวแตะตัวนี้หน่อย
ไม่เขาเรียกว่าทำ ไม่ใช่เขาเรียกว่าเล่นกัน
ออกไป
Though Fourth likes skinship.
ให้แฟนคลับแบบเขาสนุกสนานเนี่ยเขาเขาชอบให้แบบตีกันอะไรอย่าง เงี้ยเนี่ย
They do. The fans love chaos.
You see, I can already see all the compilation they're gonna make with that short clip. They're giving the fans what they need for their content.
เนี่ยดูก้าวร้าว
ก้าวร้าวเลยน่ารักจะตาย
ก้าวร้าว
น่ารักจะตาย
คนบ้าเลยชมตัวเองว่าน่ารักฮะ
โอ้ยเกิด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 ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่ต้องมาแตะนี่ไม่ต้องมาแตะ
เออ
เฮ้ย
Wow, look at that freaking magazine. <gasps> April twenty twenty-three issues. Where can I get it? Ooh, that was such a fun interview. <gasps> Wow, I enjoyed this so much. They should do more. For Our Skyy, they should all, you know, do together all the interviews. This is so chaotic. I want them all in the same frame together though. <laughs> I'm so excited for Our Skyy. Oh my god. Like, seeing them here, all of them are my faves. Like, I cannot choose. I'm just so happy for all of them. And oh, there was no Earth Mix! Not me just realizing this. There was no Earth Mix. Were they too busy filming Earth Mix Space? I don't know. Well, oh, yeah, right. They were not there. Well, and Om Nanon, but they're, they're busy. But yeah, guys, hope you enjoyed. Thanks so much for watching, and I will see you next video. Bye!